บอล เชิญยิ้มสุดแข็งแรงลุกขึ้นมาเต้นโชว์ใกล้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะไม่หวั่นค่ะสำหรับหนุ่มบอล เชิญยิ้มไม่หวั่นแม้จะเจอโควิดลุกขึ้นมาเต้นโชว์แดนกระจายยืนยันอวดรุ่นพี่อย่างนุ้ยเชิญยิ้มตั๊กสิริพรร่างกายแข็งแรงดีใกล้ออกจากโรงพยาบาลแล้วพร้อมขอบคุณในทุกกำลังใจเลยล่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับหนุ่มบอล เชิญยิ้มเจ้าตัวไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่เจ้าตัวไม่ได้นิ่งนอนใจในการเข้ารับการตรวจจนพบว่าตัวเองนั้นรับเชื้อจะต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะในเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตว่าปกติเหมือนเดิมไม่มีไข้ไม่มีไอปอดปกติพร้อมกับขอบคุณในทุกกำลังใจล่าสุด 15 เมษายนนี้นุ้ยเชิญยิ้มก็ได้มีการเผยคลิปวิดีโอที่วิดีโอคอลไปหาน้องรักผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพของบอล เชิญยิ้มลุกขึ้นมาเต้นโชว์ละค่ะพร้อมกับระบุว่าน้องบอลลุกขึ้นมาเต้นให้พี่นุ้ยดูยืนยันว่าแข็งแรงแน่นอนใกล้ออกจากโรงพยาบาลแล้วกำลังใจดีพี่น้องเราขณะที่ทางด้านของบอลเองก็มีการโพสต์คลิปเต้นโชว์พี่สุดที่รักในวงการอย่างนุ้ยเชิญยิ้มและตั๊กสิริพรผ่านอินสตาแกรมด้วยพร้อมกับมีการระบุว่าผมแข็งแรงครับเต้นโชว์พี่นุ้ยกับแม่ตั๊กซะหน่อยขอบคุณกำลังใจดีๆทางทีมงานก็ขออวยพรให้หนุ่มบอลนั้นหายไวๆค่ะ